ฝนซ่า พาเพลินสวัสดีจ้า มาเล่าประวัติต่อ EP 3 เราก็เว้าถึงตอนมาโรงงาน CNC เนาะ ที่ว่าเถ้าแก่ขี้ถี่อะ เถ้าแก่ขี้ถี่ สิเอาแต่งาน บอกแต่ลูกน้องเร็ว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  สิเอาแต่งาน บัดนี้เฮ็ดงานไป บัดลูกชายเพิ่นเนาะ เห็นกาแฟ มันเหลือน้อยแม่นบ่ เอาออกมาตั้งไว้ให้ลูกน้องกิน มันเหลืออยู่สี่ห้าซองนี่แหละ บัดนี้ เพิ่นมาเห็นบัดนี้ เพิ่นมาเห็นว่ากาแฟเอาออกมาไว้ทางนอก การเอาคืนไปเดะบัดนี้ ขี้ถี่หลาย บัดนี้เฮ็ดงานน่ะก็บ่รู้งานดอก เถ้าแก่น่ะว่าเครื่องมันเป็นจั่งใดโน่นนี่นั่น ก็มาคุมเอาแต่งาน บอกแต่เราเร็ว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  บัดนี้เพิ่นก็เลย ออก บ่เฮ็ด เบื่อ แต่ว่าเฮ็ดอยู่หั้นได้ตั้ง6 ปีพู้นเดะ ทนอยู่ตรงนั้นน่ะตั้ง6 ปี เฮ็ดอยู่หั้นน่ะตั้ง6 ปี เพราะว่าปกติน่ะสิเฮ็ดได้หม้องละน้อยละน้อยละน้อยแม่นบ่ งานก็จะหมด จะต้องหางานใหม่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย แต่ว่าโรงงานเนี่ยมีงานตลอดอยู่ แต่ว่าแฮ่ง ซังเถ้าแก่บ่มัก ก็เลยออก บัดนี้ ออกก็เลยมาเฮ็ดงานโรงงานนำผัว เฮ็ดอะไหล่ CNC บ่แม่นเฮ็ด CNC เดะบัดนี้ เฮ็ดอะไหล่ที่เขาเอาไปเฮ็ดเป็นเครื่อง CNC น่ะ โอ๊ย เถ้าแก่โรงงานนี่กับเมียเลาน่ะ โอ๊ย จักแม่นดีคัก แต่หัว อยู่เกาหลีมา9 ปี หัวแต่พ้อเถ้าแก่ดีคักปานนี้แหละ โอ๊ย บ่ขี้ถี่ มีอิหยังกาแฟนี่เอามาแบบขนมาขนมา ยามพักเบรกอิหยังจั่งซี้ บักแตงโม ไอติม อิหยังจั่งซี้ มีมาให้กิน พาไปเลี้ยง มี พาไปเลี้ยง ยามไปเลี้ยงก็แจกเงินผู้ละแสนวอนเนาะ บ่เคยได้ มาอยู่นี่ก็ได้ เถ้าแก่ก็แบบบ่ได้เคี่ยวบ่ได้หยังเราเดะ บ่ได้ฟ้าวบ่ได้เคี่ยวว่าเร็ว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 อิหยัง เพิ่นบ่เคยว่าเลย มีแต่บอกให้เฮ็ดช้าช้าเฮ็ดช้าช้า มาเฮ็ดอยู่โรงงานนี่ก็ โอ้ หัวแต่ได้ปีหนึ่งนี่ล่ะ แต่ว่าแฮ่งดีคัก น่ะ เลาน่ะชวนมาแต่โดนแล้ว เถ้าแก่น่ะ เลาเห็นฝนน่ะ เลาว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ มาเฮ็ดนำกันบ่ ฝนเลยชวนแต่โดนแล้วฝนนั้นบ่มา เพราะว่าตอนนั้นฝนมารับจ้างเลาเฮ็ดอาร์ไบต์วันอาทิตย์ งานเลามันฟ้าว บัดนี้เพิ่นเห็นเราเฮ็ดงานดี เพิ่นก็ชวนเรามาเฮ็ดงานแหละ แต่ว่าตอนนั้นน่ะฝนก็คิดว่าโรงงานน่ะมันก็ยังดีอยู่ มันก็ยังได้เงินอยู่ บัดนี้โรงงานนั้นเนาะมันก็โดนโดนโดน เงินก็เริ่มบ่ได้ เริ่มเอาเปรียบลูกน้องเนาะ บัดนี้ฝนก็เลยต้องย้ายมานี่ มาอยู่นี่ก็ได้ ก็ดีแล้วแหละ คิดว่าดี ดีมากเลย มาอยู่เกาหลีโดนน่ะ 9 ปีน่ะ ก็บ่ได้ว่ามีเงินหรือร่ำรวยอิหยังเด้อ เสื้อผ้าก็ บ้านบ้าน ตัวถูกถูกนี่ล่ะ 2-3 พันวอน บ่เกิน5,000 วอนดอก เสื้อผ้าแต่ละตัว ที่บ่มีเงินว่าติ มันมีความลับความลับหนึ่ง ที่บ่อยากเปิดเผย <laughs> ความลับนี้ บอกไผบ่ได้ ต้องให้มีคนติดตาม จักหมื่นจักแสนก่อน ค่อยสิเว้าความลับนี้ให้ฟัง เฮ็ดงานก็ ส่งเงินเมือบ้านก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยแหละ สิบ่มีเลยมันก็บ่แม่น แต่ว่ามันหั้นมีบ่หลาย อีกจัก 5 ปีก่อนค่อยสิเมือบ้าน มีเงินก่อน เก็บเงินได้ก่อน ค่อยสิเมือ นี่แหละ ประสบการณ์มีแค่นี้แหละ เพื่อจะมา ฮอดจุดที่เราแบบ พอได้หม้องอยู่ดีแล้วเนี่ยก็ผ่านอุปสรรคมาแบบเยอะแยะมากมายเลย ลำบากขนาดใด เทื่อสิมาบ่แม่นว่า คนที่อยู่ไทยจะเห็นเราว่ามาอยู่เกาหลี อู๊ย ได้เงินหลาย ได้เงินดี ได้เงินหลาย มันบ่แม่นเดะ ทั่วเรา เขาบ่ได้เห็นนำเราเนาะ เทื่อเขาสิเห็นเรา เทื่อสิมาอยู่จุดจุดนี้น่ะ ป๊าด อุปสรรคมากมายคือจั่งเล่ามาใน EP 1 EP 2 นั่นแหละ เจออิหยังมาตั้งหลายอย่าง ถูกโกงแหน่ เถ้าแก่บ่จ่ายเงินแหน่ เฮ็ดงานแบบ อู๊ย คักอีหลี แต่สิ่งหนึ่งที่เจ็บใจที่สุดเด้อ ก็คือ ยืมเงิน คนที่พามาน่ะ ซื้อข้าวกินน่ะ ทั้งทั้งที่เราก็บ่มีเงิน ซื้อข้าวกิน เราก็จ่าย ค่าหัวให้เพิ่นเนาะ จ่ายค่า ให้เพิ่น แล้วบัดนี้ เราไปยืมเงินเพิ่น เพิ่นว่ามันอยู่ไกลกันพะนะ อยู่ไกลกันแต่มันก็โอนได้เดะ เงินน่ะ คันสิให้ยืมน่ะมันก็โอนได้ แต่เพิ่นน่ะบ่ให้เรายืม นี่แหละสิ่งที่เจ็บใจที่สุดแล้วก็เครียดมาฝังใจถึงทุกมื้อนี้ เจ็บใจคักอีหลี ป๊าด แบบฝนมานะ เดือนหนึ่งน่ะ น้ำหนักลง8 โล เทิงไห้คิดฮอดลูกแหน่ เทิง บ่มีเงินกินข้าว <laughs> น้ำหนักก็ลงแบบวูบวาบเลยเดะ เดือนหนึ่งอะลงตั้ง8 กิโล เทื่อสิผ่านอุปสรรคมาได้ บ่แม่นเห็นว่าแต่เรามาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีได้เงินหลายคือจั่งคิดมันก็บ่แม่นเดะ เราก็ลำบากมาหลายคือกัน เสื้อผ้าดีดีก็บ่ได้มีใส่นำเขาเด้อ เขาเจ้าพากันใส่เสื้อผ้าตัวแพงแพง อันนี้ใส่ตัวถูกถูกหนึ่ง แต่ก็ดีอยู่ที่ยังได้มีโอกาสได้หาเงิน ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด ก็ยังดีกว่าเราอยู่บ้านเฮ็ดงาน กินไปมื้อมื้อ อันนี้ก็ยังมีเก็บนิดนิดหน่อยหน่อย เดี๋ยวอีกหาอีกก็สิเมือสร้างบ้านเดะบัดนี้ เดี๋ยวอีก5 ปีพู้นแหละ คิดว่าค่อยจั่งสิกลับ คันเขาบ่ อั่นเชิญกลับก่อน <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดติดตามฝนซ่าพาเพลินทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนซ่าเฮ็ดคลิปต่อต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย